สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับWasanNoy Channel วันนี้ผมมาส่งฝุ่นนะครับฝุ่นข้าวโปรตีน เก้าจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ตำบลเกยชัยอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์บรรยากาศตรงนี้นะครับเป็นฝุ่นนะครับเก้าตันเลยนะครับปกติแล้วเก้าตันเนี่ยนะครับผมอัดมาจุกๆเลยนะครับวันนี้ได้มา เก้าพันสามร้อยสามสิบ กิโลนะครับอีกสามร้อยสามสิบ กิโลนี้นะครับWasanNoyแถมให้เลยนะครับส่งฟรีไปเลยเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศการส่งฝุ่นข้าวและขนฝุ่นข้าวลงรถนะครับจะเป็นยังไงไปติดตามรับชมกันเลยครับไปกันเลย
คล้ายๆลำ
ใครหลับ
คล้ายลำมาก
แต่หยาบกว่านั้นใช่ไหมคะ
ก็มาเห็นมัน
หยาบกว่าลำ
มันมีสองเบอร์เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดูเพราะแต่หนูว่าคะกันมานะคะ เป็นเบอร์ละเอียดเหมือนลำละเอียดอีกอันนึงก็คือเหมือนลำหยาบ
แล้วต้องมาผสมอะไรไหม
อ๋อเหมือนลำละเอียดกับลำหยาบ
ไม่ต้องใช่ค่ะพี่เวลาให้พี่ราด
ให้กินเลย
ตอนแรกที่ปรับอาหารใหม่ รู้จักโมลาดกากน้ำตาลไหมคะพี่
โมลาด
กากน้ำตาลอะ
กากน้ำตาลมีซื้อไว้แล้วค่ะ
น้ำตาล
ใช่แล้วผสมน้ำแล้วก็ราดให้มันแบบหมาดๆไม่ต้องเป็นผงมันจะกินง่ายขึ้น
อันนี้จะใช้วิธีใส่ถังแล้วหมักกากน้ำตาล
พี่พี่อย่าหมักอย่างนั้นค่ะพี่ห้ามทำอย่างนั้นเนี่ยดีเลย
ต้มยีสต์อะนะ
ไม่ต้องหมักค่ะพี่โปรตีนมันมีอยู่แล้ว มีทั้งโปรตีนมีทั้งไขมัน โปรตีน เก้าจุดเจ็ดหก ไขมันก็ไขมันอ่ะมันก็ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ แปดเก้าเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว แล้วมีพลังงาน สามพันกว่ากิโลแคลอรี่ใช่พี่ไม่ต้องหมักนะคะ
โปรตีนอยู่แล้วแต่เราราดกากราดกากกากน้ำตาลเพื่อให้มันกินง่าย
ใช่ คือพี่ทำตอนที่จะให้
ครับ ให้แล้วก็ใส่ถัง
ห้ามอย่างนี้แล้วค่ะหนูกลัวเดี๋ยวมันเสียค่ะ
เสีย
ใช่ มันจะไม่เหมือนกับไอ้พวกนี้นะคะ เปลือกมันอะ เปลือกมันที่ต้องหมักเพราะว่าเขามีไซยาไนด์
ใช่ใช่
เอ้า
มานี่มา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 
ไหนอ่ะเออกระล้อเขาก็จะอยู่ว่าคุณก็ หายก็ ว่าก็ไม้ลอง
กิ้ง
ผมว่าหมุนดีกว่า
กิ้งได้นะกิ้งง่ายกว่าเนาะ กิ้งจะง่ายกว่า
ดูทีมดูทีม
พอลงได้ไหมล่ะได้ฮะ
จะต้มเลยเดี๋ยว ท้ายเปิดไม่ได้ ท้ายก็แบะเลย เปิดท้ายก็แบะแล้ว
เราความจะทับขา เราไม้พาดตรงนี้ก่อนได้ไหมเนี่ย ทับไม้แล้วเรา
ไม่อะจี้ลงนี่เลยแล้วก็จี้เขา แต่นี่มันลองไง นั่นแหละแล้วใส่ลงนี่เอาเออเราก็ไม่ได้ถอดไอ้นี่ออกเนาะ ไม่ได้อะ
โอ้ยอย่างเดียวพอมันใส่ได้ มันจะเป็นออก เอาได้
สองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
แม้ว่าเขา
อะไรอย่างเงี้ยมันเรา
อันนั้นเอ ได้แล้วค่ะ ให้หมอหมอไม่เอาอุ้ยลูกเนาะ ว่าเราเรา
ไม่ได้เนาะ
ก็ยังบอกว่า
รถไหน
เชื่อมาก็ได้นะดูข้างล่างจะได้ดึงด้วยเนาะ
หาน่าจะ เอาหน้าใจไม่หรอเอาไอ้
มาทำไมเนี่ย
เกาะไอ้แขนแล้วก็เชือกร้อยปุ๊บก็ มันจะดึงมันจะมันจะเบาแรงหน่อยนะ
แต่รถอันเนี้ยมันลงไม่ได้ด้วยนะ ประเด็นคือถ้าแบบ รถลงได้มันผลักได้เลยค่ะ ใช่
เพราะว่าเคยเคยไป แล้ว แย่
หนึ่งสอง
แล้วของหายาก มาได้
ระวังระวัง
แต่ใครไม่ไหวยังบอกหวานก็ไม่
เนี่ยพักก่อน เติมพลังก่อน
ไอ้ไอ้ผ้าข้างบน
ยังยัง
เอาไป
อ่า อ๋อโอเคไปหลัง
พอแล้วครับพอแล้ว หนึ่งสอง เป็นไงบ้าง อ่าน้ำน้ำใหม่นะหนึ่งสองสามอีกหนึ่งสองสามเอาอีก หนึ่งสองระวังเจ้า ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศการลงฝุ่นทั้งหมด เก้า ตันนะครับ ท่านใดที่สนใจอาหารลดต้นทุนนะครับ สามารถทักมาที่เพจ WasanNoy ได้เลยนะครับ โทร ศูนย์ เก้า หก หก เก้า แปด สอง หก เก้า นะครับ แล้วโทรมานะครับ ได้ไหมได้แล้ว
เชือกติดลูกสุดท้ายดิ